เรื่องการแสดงแล้วอย่างพี่โป๊ปเองก็ติดโพเรื่องการแสดงการเป็นนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ยังไงนะฮะไม่เข้าใจ
นักแสดงที่ดีเป็นเรื่องการแสดง
อ๋อฝีมือเหรอครับ
ฝีมือการแสดง
ฝีมือจริงๆไม่เท่าไหร่ครับจริงๆเน้นหน้าตาครับผม
โอ้ยไม่แต่ละคนชมว่าโป๊ป
ครับผม <laughs> ล้อเล่น
เลยจริงๆฝีมือเราดีขึ้นเรื่อยๆนะโป๊ปจริงๆแล้ว
ไม่หรอกผมก็ทำตั้งใจทำงานมาตั้งแต่เรื่องตั้งแต่เล่นหนังตั้งแต่เรียนการแสดงมาผมก็ตั้งใจทำมาเรื่อยๆนะครับแต่ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันพัฒนาหรือยังไง แต่เราก็รู้สึกว่าเราทำงานเรารู้สึกเราเป็นเขาเรียกมีความเป็นมืออาชีพมากขึ้นเมื่อก่อนแรกๆก็อาจจะตื่นเต้นบ้างเวลาเข้าฉากอะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้คือเวลาทำงานก็คือต้องเตรียมพร้อมแล้วมันก็เหมือนกับเป็นชีวิตของเราอะ เวลาเราเข้าฉากหรือสวมบทบาทเราก็ จะเป็นคนคนนั้นโดยแบบโดยสนุกโดยที่แบบมันเป็นชีวิตของเราอย่างนั้นมากกว่า
ประสบการณ์ที่สั่งสมด้วยไหมคะประสบการณ์จากเรื่องแรก
อะไรนะครับ แน่นอนครับประสบการณ์มัน